สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ ช่องคนขับรถครับเจ้านาย ก็เหมือนเดิมนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ ประมาณ สามทุ่มแล้ว ก็เพิ่งกลับมาจากรังสิตครับ ไปไปโรงงานมา เจ้านายก็ไปประชุมที่โรงงานนะครับ ก็เพิ่งมาถึงเมื่อสักครู่เนี่ยครับ รถก็ค่อนข้างติดอยู่นะครับ วันนี้ ยังไงขับรถก็ระมัดระวังกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืน แต่ว่ากลางคืนเนี่ยเราจะต้องเพิ่มความ ระมัดระวังมากขึ้นเป็น สองสาม เท่าเลยนะครับ มีรถก็ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะครับสำหรับบางคนบางคันบางท่านนะครับ ก็ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้ทำตามกฎจราจรกันด้วยนะครับ ขับรถก็ขอให้ใจเย็นๆนะครับ มันจะมีหลายๆอย่างที่กระทบกระทั่งกันบ้าง ไม่ว่าเราว่าเขานะครับ ให้โปรดให้อภัยกันนะครับ ใจเย็นๆ อากาศมันร้อนครับช่วงนี้ ว่าผมขับรถมาเนี่ยผมก็เจอหลายคันเลยที่ไม่เปิดไฟเลี้ยว แช่ขวาบ้างอะไรบ้างเนี่ยครับ แต่ผมก็พยายามมองข้ามไปครับ บางครั้งเรา เราเราเลือกที่จะไม่มีปัญหาดีกว่าอะไรเงี้ยครับ คือมีปัญหาอะไรมานะครับ เราไม่คุ้มครับ ไม่ว่าเราว่าท่านนะครับ ไม่ว่าเราว่าท่านหรือพี่ๆท่านใดนะครับ คือไม่คุ้มหรอกครับ เสียงานเสียเงินเสียเวลาครับ ไม่ดีหรอกครับ ไม่ว่าเราผิดหรือเราถูกเราก็ตกงานเหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นเราอะไรข้ามไปได้เราก็ข้ามครับ อะไรผ่านไปได้เราก็ผ่านครับ เพื่อความ อยู่รอดของเรานะครับ มันไม่ได้เสียศักดิ์ศรีไม่ได้อะไรหรอกครับ คือ ผมคิดอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับ บางทีก็ เพื่อนๆอาจจะคิดว่าเสียศักดิ์ศรีหรืออะไรเงี้ยครับ ผมผมไม่ได้คิดอย่างนั้นนะครับ ผมคิดว่า ไม่ว่าเราถูกหรือผิด คือทางบริษัทก็มองเราไม่ดีอยู่ดีครับ เพราะว่าไปเกิดเรื่องหรือมีอุบัติเหตุเฉี่ยวชนอะไรเงี้ยครับ คือขั้นแรกนะครับ จะพานายเสียเวลาครับ แล้วมันจะเป็นผลพวงทั้งหมดเลยนะครับ มาลงที่เราหมดเลยนะครับ เป็นไปได้ผมอยากให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับใจเย็นๆนะครับ ขับรถขับลาอะไรเงี้ยครับ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนอะไรเงี้ยครับ เคารพกฎจราจรกันด้วยนะครับ ถ้า มี ฉุกเฉินหรือมีอะไร อย่างเงี้ยครับ ก็ให้อภัยกันครับ ขอให้ใจเย็นครับ ใจเย็นๆกัน ก็อย่างในในข่าวในอะไรเงี้ยครับ ก็ พี่รถแดงนะครับกำลังดังเลย ก็คือว่า เขาอาจจะเป็นคนเข้มงวดในกฎจราจรนะครับ แต่แสดงออกมาอาจจะรุนแรงไปบ้างผิดไปบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ผมจะไม่ลงดีเทล ลึกๆนะครับ เพราะผม ก็ไม่ได้เก่งเรื่องกฎจราจรสักเท่าไหร่นะครับ ก็ก็ ก็ขับรถให้กฎตามกฎก็โอเคแล้วครับ คือผมก็ไม่ได้เป๊ะอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ฟังข่าวแล้วก็มองเป็นกลางๆครับ มองเป็นสองมุมมองเป็นกลางๆ ก็จะไม่ได้ฟันธงว่าใครผิดใครถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ คือจริงๆแล้วมันอาจจะผิดคนละส่วนนะครับ ผมมองอย่างนั้นนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ไม่ได้พาดพิงใครไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือฟังตามข่าวนะครับ วิเคราะห์ตามข่าวไปอะไรเงี้ยครับ ก็แต่จริงๆก็อยากให้ทุกๆท่านนะครับ ขับรถกันใจเย็นๆนะครับ <laughs> ผมก็พยายามใจเย็นครับ ก็ขับรถมีนายมีอะไรด้วยนะครับ ต้องรักษาทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของเจ้านายของเราด้วยนะครับ ยังไงเพื่อนๆพี่ท่านใดนะครับ ที่มีข้อเสนอแนะ หรือมีประสบการณ์ในการขับรถอะไรอย่างเงี้ยครับ เจอแช่ขวาเจอปาดหน้าปาดหลังอะไรอย่างเงี้ยครับ เบรกบ้างอะไรบ้างครับ มาร่วมคอมเมนต์ร่วมพูดคุยกันได้นะครับ อยากเปิดประสบการณ์แบบไหน อยากเล่ามายังไงได้เลยนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ผมร่วมรับฟังนะครับ ร่วมแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ ช่องคนขับรถครับเจ้านาย วันนี้ขอตัวไปก่อนครับ สวัสดีครับ